ไพ่พระ นะครับ ได้ไพ่พระนะ ราศีสิงห์ ขอบคุณที่แชร์นะฮะขอแชร์เยอะๆหน่อย ขอบคุณที่แชร์นะขอแชร์เยอะๆหน่อยได้ไพ่ Lover 2ใบที่เป็นไพ่อยู่ในชุดใหญ่3ใบก็ไพ่ชุดใหญ่เนาะสิงห์นะ ใบพระมีบางคนก็จะสนใจเรื่องธรรมะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปวัดไปบวช หรือสนใจเกี่ยวกับธรรมะ บางคนก็ต้องปรึกษาหมอ บางคนก็กำลังคิดว่าเอ๊ะฉันจะหางานเพิ่มดีไหม ได้ทำงานได้ ถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยที่ทำงานเดิมนะคุณกลุ่มคนเดิมที่ทำงานเดิมไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคุณเท่าไหร่หรือมีอาการน้อยอกน้อยใจมีปัญหาเดิมๆเวียนมาให้ทดสอบอยู่ตลอดปัญหาเรื่องคนปัญหาเรื่องนิสัยคนปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะเวียนกลับเข้ามานะคุณเคยมีปัญหาเรื่องเจ้านายมีปัญหาเรื่องบริวารเป็นปัญหาเรื่องญาติอะไรก็ตามปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เรื่องคนเนี่ยมันจะเวียนกลับมาเหมือนกับมันมาทดสอบเราอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาในระบบบางคนก็บอกว่าอย่าเล่นกับระบบปัญหาในระบบเหล่านี้จะเวียนกลับมาทดสอบเราผมจะบอกวิธีแก้ให้นิ่งลูกเดียว นะครับโดยเฉพาะในองค์กรที่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่ง นู่นแบ่งก๊กแบ่งเหล่าคุณเฉยๆไว้ไม่ควรที่จะฝักใฝ่ฝ่ายใดในช่วงนี้สถานการณ์ของคุณในอนาคตนั้นจะมี offer จะมีคนมาเสนอเรื่องของงานเรื่องของตำแหน่งเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของช่องทางการค้าการขาย เพิ่มใหม่เข้ามาถ้าคุณปรารถนางานข่าวดีเรื่องงานข่าวดีเรื่องความรักข่าวดีเรื่องของช่องทางการทำมาหากินเนี่ยคุณจะได้ครับโดยเฉพาะในเดือนสิงหาคม จังหวะที่กำลังทายอยู่เป็นจังหวะที่เกี่ยวข้องกับราศีคุณพอดีดังนั้นคุณควรไปทำอะไรหนึ่ง อยู่กับบ้านใช่ไหมไม่มีเวลาใช่ไหมสวดอิติปิโส นะครับ สวดอิติปิโสแผ่เมตตา ไม่ต้องไปขออะไรสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สวดบทอื่นก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรหรือไปไหว้พระไหว้ศาลหลักเมือง นะไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูอาจารย์ดีมากเลยนะจะบอกให้ นะครับใครน้อยใจใครก็ไม่ต้องไปน้อยใจหรอก เกินอายุที่จะน้อยใจแล้วเพราะไพ่มันบอกว่ามีดวงชะตาน้อยใจคนชาวราศีสิงห์สัปดาห์นี้ถ้าอยู่กับธรรมะอยู่กับ ศีลธรรมเนี่ยจะดีมาก คนไหนที่กำลังมีรักใหม่หรือรักต้องเลือก เฮ้ยดวงนี้มันบอกว่าถ้าโสดหรือไม่หรือ อะไรเนี่ยอยู่ในช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อจะมีรักใหม่เข้ามานะ ถูกสเปคใจเต้นตึ๊บตับด้วย แต่ถ้าเกิดมีแฟนแล้วอย่าไปอันนั้นนะเดี๋ยวกลายเป็นรักซ้อนนะถ้ามีแล้วเนี่ยเดี๋ยววุ่นวายนะ มันจะหวานชื่นทีเดียวเชียวแหละมันจะหลงไหลไพ่มันบอกไว้ ใครมีกิ๊กมีกั๊กช่วงนี้จะหลงไหล นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มี ดำรงคงไว้แบบนี้ สนใจเรื่องธรรมะเรื่องหน้าที่การงานการงานจะมีความก้าวหน้า พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์พิมพ์ได้เลยครับขอบคุณที่แชร์นะครับขอแชร์กันหน่อยเร็ว นะขอแชร์ขอหัวใจหน่อยครับ นะครับ พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นครับชาวราศีสิงห์ เกณฑ์ชะตาของคุณให้ระมัดระวังการปวดหัว ปวดหลัง นะครับบางคนผมร่วง บางคนกำลังจะทำสีผมใหม่ ย้อมผมโกกผมบางคนอยู่ๆผมร่วงซะงั้นแหละ บางคนเอ๊ะทำไมเจ็บหูจังอะเจ็บของที่เป็นคู่อะของที่เป็นคู่มีอะไรบ้างจมูกมีสองรูหู นี่ บางคนก็กำลังจะทำสวยคิ้วตาในของที่เป็นคู่นะ ทรวงอก ปีกมดลูกลูกอัณฑะเนี่ยพวกเนี้ยต้องดูแลมากเป็นพิเศษมันบอกไว้แบบนี้นะในดวงชะตาบอกไว้แบบนี้บางคนต้องดูแลไปถึงสายตา หรือไม่ก็เอ๊ะ ฉัน น้ำตาเป็นไงขึ้นตาเปล่าอะไรแบบนี้แล้วแต่วัยนะแล้วแต่วัย <laughs> หวานขึ้นตานี่ <laughs> นะครับอ้าวชาวราศีสิงห์สัปดาห์นี้วันที่ดี บางคนมีงานเข้ามาบทไม่มีก็ไม่มีนะบทเข้ามาทีหนึ่งโอ้โห ต้องเลือกเลยต้องลังเลเลยนะครับเกณฑ์ชะตาต้องบอกนิดหนึ่งนะครับว่า เนื่องจากว่ามีอิทธิพลของดาวอาทิตย์เข้ามาดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์ดาวอาทิตย์เนี่ย ที่เข้ามาลักษณะนี้เป็นเข้ามาไม่ค่อยดีเพราะนั้นให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับสายตา ปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์หรือความเครียดเนาะ คิดมาก ที่ผ่านมานะถึงปัจจุบันยังหลงเหลืออิทธิพลนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอิทธิพลของดาวจันทร์ดาวจันทร์นี่หมายถึงอะไรความอ่อนโยนอ่อนไหวลังเลใจอ่อนเชื่อคนง่ายหลงไหลง่าย นะนี่แล้วมันก็จะเกี่ยวกับระบบเลือดนะหวานเค็มมันเนี่ยอาหารการกินเนี่ย เครื่องดื่มเนี่ยต้องดูแลมากเป็นพิเศษ สิ่งนะ เกณฑ์ชะตามีดวงไปเที่ยววัดเที่ยวชายทะเลชิมอาหารตามรีวิว อารมณ์นี้เลย นะ <laughs> สงสัยจะได้ ไปกินอาหารทะเลแล้วมั่งไปกินอะไรอร่อยๆซะละมั่งนะครับก็ดูแลท้องไส้สักนิดหนึ่งเกณฑ์ชะตาของชาวราศีสิงห์วันที่ดีคือวันที่28วันที่29ได้ข่าวที่ไม่สบายใจถ้ามีสัตว์เลี้ยงอาจจะไม่สบาย มีบริวารอาจจะต้องขอความช่วยเหลือ วันที่30ดีวันที่31อาจจะมีเรื่องเครียดๆเกี่ยวกับสุขภาพหรือเรื่องของบริวารในที่ทำงาน ที่บ้านก็ได้นะ วันที่1ดี1 2 3ดีเรื่องงานงานใหม่งานเพิ่มอบรมสัมมนาติดต่อโอกาสต่างๆวันนี้ดีหมดเลย นะครับตั้งแต่วันที่1นะครับวันที่1ได้ไพ่6 6ไม้เท้าแต่งชุดแบบนี้ก็ได้ชุดฟอร์มชุดแบบนี้มักจะเป็นชุดยูนิฟอร์มหรือชุดประจำหรือชุดโปรดชุดที่เราชอบ ยูนิฟอร์มประจำ ออฟฟิศประจำองค์กร นะครับวันที่1นะหรือ ถ้าเป็นงานอิสระก็ชุดโปรดของเรานะครับชุดที่คุณชอบสีที่คุณชอบ นะ สีอะไรก็ได้นะคุณชอบสีอะไรสีแดงสีม่วง แล้วแต่คุณสีน้ำตาลแดงก็ได้นะครับ แล้วก็บางคนก็ไปงานเลี้ยง นะครับถือว่าดีนะครับ ในสัปดาห์นี้มีประเภทนั้น ไปบ้านไปร้านไปงานเลี้ยงไปสถานที่ที่บรรยากาศดีๆ นะครับ1 2 3ดีเรื่องงานบางคนเริ่มต้นงานใหม่ๆก็ขอให้ สื่อนำโชคก็คือ นะครับเกณฑ์ชะตาของชาวราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกนะครับว่า สื่อนำโชคจะมาจาก sixth sense ลางสังหรณ์ เลขที่เกี่ยวข้องกับวัตถุมงคล เลขใต้ฐานพระเลขโค้ดที่ตอก เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบูชาต่างๆเลขที่มีดลจิตดลใจอันเนี้ยผมบอกเป็น guideline ให้คุณนะครับเลขหน้าไพ่เป็นเลข6 2 1 5